มาครับทุกคน ไอ้เชี่ยเอ้ยเมื่อกี้แตกพวกมันจนได้นะโคโคนัทต้องล้างแค้นนะครับ งานนี้ โคโคนัทต้องล้างแค้นของแบบนี้ผมไม่ได้รู้จักกูแน่
มาดิ เอาประธานนี่ประธานนี่ประธานนี่ข้างหลังอ่ะ เฮ้ยเอ้าเฮ้ยอะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ
ระวัง ระวัง
อะไรอ่ะ
สมายิงสมายิงไกล
ใส่ตะไม้ยิงไกลๆเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวนะมึงเอามีดนะมาจากไหนอ่ะไอ้เหี้ย
สอง x สอง x สอง x
ก็สองเอ็กไง
เย็ดแม่
สอง x
ทีเดียวแตกเลยสัตว์
โคตรแรงโคตรยากหรือเปล่านะ
แหกปากเย้แหกปากก่อนแหกตาก็อย่างนี้เนี่ย
โคตรยาก
เอ้ยไม่นาน
แตกจัด
โอ้ยเนี่ย
กูบอกแล้วแม่งแรงจริงทุกคน
โกง
แอดมินแอดมินรับจบนะคลิปนี้คลิปนี้แอดมินรับจบนะ
โอ้แล้ว แล้วมันไม่ยิงตัวเกี่ยวมันมียิงไก่ไอ้สัตว์มันยิงแบบพวกไม่มีของเหมือนพวกกู
เฮดพีอยู่ไหนเนี่ยเฮดพี
ไอ้เหี้ยกูเลิกติดตามแล้วไอ้สัตว์
เออ
เอ้ยตอนที่ยิงคนอื่นพวกมึงไม่พูดอย่างนี้อ่ะ
เออลงลง ติดตามเลยเลิกติดตามเลย
ตอนที่ยิงคนอื่นพวกมึงไม่พูดอย่างนี้อ่ะ
กูกดดิสไลค์แม่ง
ดีดไหลด้วยแอดมินต้องรับผิดชอบนะงานเนี้ย
ไหวยันรั่วเลย
กดไลค์ดิกดไลค์เขาให้กำลังใจเขาไง
โอ้ลูก
เห็นแม่กูไลฟ์สองทีเลย
เหี้ย
กูกดติดตามสองทีนะอยู่อ่ะ
โอ้ย
ก่อนปิดคลิปก็อย่าลืมกดดิสไลค์กด report ช่องกันด้วยนะครับผม
ตีไอ โอ้โห
เขาผิดอะไร
แอดมินรับจบนะต้องโทษแอดมินนะเนี่ยคลิปเนี้ยทุกคนไม่เกี่ยวเลยตอนแรกเราตี้กันอ่ะ
สอง x พี่เกอร์บอก
เราตี้กันเราไม่พูดแบบนี้อ่ะพอเราโดนเองเราจะดิสเลยอ่ะ
เออเป็นทุน
เออ
เออเสียแสน
เอไม่เคยใส่เสื้อแสนเลย
ไม่เคยใส่เนี่ยอะไรใส่แล้ว
เป็นโกคูอะ
มี
อุ้ยไซตามะ
เออเทโกคูอ่ะเซตแส
ก็มีก็มีแต่สอง x ไม่ใช่หรอที่ใส่
ตาย
สองเอหรือเนปะไม่รู้อ่ะ
สอง x
สองเอ็กไอควาย
เนไม่เคยเล่น
ไอ้เหี้ยต่อ
เนเคยเล่นครั้งหนึ่งครับตอนตอนมาแรกๆเลย
อะไรครับเนเล่น
เคยจ้าง
ครับ
เท่ากันครับเนไม่เคยเอาเปรียบคนครับผม
ครั้งเดียว
ครับ
ไว้ก่อนเลย ดู
โอ้ยโคตรแรง
เอาไซมาแจกแล้วก็มา
โอเคประมาณนี้แล้วกันโดนด่าเยอะแล้วว่ะไม่เอาแล้วแอดมินนะ
กำลังเล่น
โอเคครับสวัสดีทุกคนนะครับตอนนี้เราอยู่กันใน WarZ เซิร์ฟเวอร์ดงดิบนั่นเองนะครับโอ้โห ทีมงานเฮ้ยทีมงานมันเยอะแท้แล้วทุกคนในเซิร์ฟคนในเซิร์ฟค่อนข้างที่จะเยอะนะครับทุกคนก็ในคลิปนี้นะครับก็มาในเซิร์ฟดงดิบอีกแล้วนะครับแต่มาธรรมดามันก็จะแปลกใช่ปะล่ะ <laughs> ของเกียร์แล้วก็ครบ <laughs> เซตหนึ่งร้อย เค นั่นเองนะครับก็เติมครบ ร้อย เค นะครับเซตนี้โอ้โห โหดนะเซตใหญ่เซตโหดเลยนะครับเป็นเซตโกคูนั่นเองนะครับน่าจะแบบว่าไม่รู้ว่ามีใครมีหรือเปล่านะแต่ว่าเรามีนั่นเอง <laughs> ในคลิปนี้เราจัดมานะครับแล้วก็จะมีไอ้นี่กระบองนะครับกระบองนี่น่าจะเป็นของใหม่นั่นเองนะครับทุกคนก็น่าจะ craft ปะ น่าจะใช่นะอืมก็น่าจะ craft เอานะอันนี้น่าจะเป็นของใหม่ที่สุดเลยนะครับน่าจะโหดสุดตัดเลยนะครับเดี๋ยวตอนเล่ารายละเอียดเดี๋ยวเอาให้ดูแล้วกันนะครับโอเคนะครับแล้วก็นี่ของโกงอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าสมมุติว่ามันไม่พอเนี่ยแอดมินบอกว่าจัดนี่ ผ้าคลุมรีเลือด เอ็ม วี พี อีกนะครับแอดมินบอกว่าโหดมากอันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูเอาแล้วกันนะครับ <laughs> ว่าจะเป็นยังไงนะครับก็แรกๆเดี๋ยวเราเล่นไปก่อนหลังๆเดี๋ยวรู้จักนะครับทุกคน โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดโปรโมชั่นกันเลยนะครับ โปรโมชั่นนะครับก็จะมีเป็นเติม ห้าสิบ บาทจะได้ จี ซี ดอลลาร์ห้าสิบนะครับ ก็กล่องสุ่มอ่ะของโคตรดีก็มีพวก ห้าสิบถึงห้าร้อย เลยนะครับ แล้วก็ถัดมาจะเป็นมีด หนึ่งร้อยห้าสิบ เซตสามร้อย เซตห้าเออปืน ห้าร้อย นะครับ แล้วก็จะมีเซตไซตามะเป็นเซตพันนั่นเองนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยอาจจะเกรียนนิดนึงต้องขออภัยคนที่โดนจริงๆนะ เพราะแอดมินขอมานะครับ แล้วก็สำหรับอันนี้จะเป็นปืน สองพัน ปืน สองพัน เนี่ยผมยิงได้เออไม่ใช่ฟันได้นะครับ เกรียนได้นั่นเองนะครับ แต่ว่าไม่ได้เก็บนะครับ ทุกคนเสียดายมาก เดี๋ยวดูช็อตนี้แล้วกัน
เล่นโกกูอะ
อุ้ยไซตามะ
เออแต่โกกูอ่ะเป็นแสน
ก็มีก็มีแต่สองเอ็กไม่ใช่หรอที่ใส่
ตาย
สองเอหรือเนปะไม่รู้อ่ะ
สองเอ็ก
สองเอ็กไอควาย
เออ
ไอ้เหี้ยต่อ
เนไม่เคยเล่น
เมียเคยเล่นครั้งหนึ่งครับตอนตอนมาแรกๆ
อะไรครับเน
เคยจ้าง
เลยครับ
เล่นเท่ากันครับเนไม่เคยเอาเปรียบคนครับผม
ครั้งเดียว
นี่เลยนะครับไอ้เหี้ยมันเหลืออีกนิดเดียวจริงๆนะครับ แล้วมันก็ไปอย่างนี้เลยนะทุกคนแล้วก็จบที่เราเก็บไม่ได้นั่นเองนะ ก็ต้องอ่าไม่เป็นไรหรอกนะ เพราะว่าแอดมินตามชดให้อยู่แล้วนะครับสำหรับคนที่โดนเกรียนไปนะครับ ทุกคนโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันต่อนะ ในส่วนถัดมานะครับ ขอย้ำไปที่ไม้เบสเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าไม้เบสเนี่ยมันค่อนข้างที่จะโหดนั่นเองนะครับ สามารถอัพได้ เจ็ด ขั้นเลยนะ มี normal rare epic อ่า unique แล้วก็ legend แล้วก็ mythic แล้วก็ผ่านไปที่ god เลยนั่นเองนะครับ god เลยนะสำหรับไม้เบสบอลอันนี้นะครับ โกงนาคนะครับ ใครที่อยากได้เนี่ยก็ลองไปหากันดูนะครับ น่าจะเป็นของรุ่นใหญ่ของไว้ตบเลยนะครับสำหรับอันนี้เนาะทุกคนโอเค ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับสำหรับไม้เบสบอลเนาะมันก็คือของเกียร์ของโกงนั่นแหละนะครับทุกคนของมาใหม่เลยนะใน patch นี้โอเค มาอยู่ในส่วนของเซต เอ็ม วี พี นะครับเซต เอ็ม วี พี ไม่รู้โหดหรือเปล่านะครับแต่แอดมินบอกว่าอ่ากระเป๋าเนี่ยมันโหดมากๆเลยนะทุกคนก็จะบวกพวกรีลงรีเลือดนะครับกระเป๋าที่ผมใช้ก็คือกระเป๋า เอ็ม วี พี นั่นเองนะครับทุกคนก็ของโหดนะครับสามารถไปฟาร์มหาก็ได้สำหรับ เอ็ม วี พี นะแล้วก็สำหรับรูปนี้จะเป็นกล่องสุ่มกาชาปองสุดแหล่นั่นเองนะครับทุกคนสำหรับของนะครับก็จะมีเป็นพวกเกรดง่าย จี ซี หนึ่งล้านนะครับตัวละครมีถึง สี่ ตัวเลยมีโคตรยากถึง สาม ตัวเลยนะแล้วก็มีตัวตำนานโดฟามิงโกอีก หนึ่ง ตัวนะครับมาพร้อมกับเซต สาม เอส เลยนะครับทุกคนสำหรับกาชานะครับถัดมานะครับเป็นปืนอัปเกรดอีกแล้วนะก็จะเป็นปืนพกนั่นเองนะครับก็จะมีเป็น normal นะครับ rare epic unique เอ่อ legend แล้วก็ mythic god เหมือนเดิมนะครับในในคลิปนี้ก็ไม่ได้เล่นเดี๋ยวถ้าได้มาคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวขอเล่นทุกปืนเลยนะปืนปืนพวกองค์อัพกงอัปเกรดเนี่ยนะครับทุกคนก็สำหรับอันนี้ก็ไม่รู้โหดหรือเปล่านะครับก็ไปจัดกันได้น่าจะเป็นของตบเหมือนเดิมนั่นแหละของรุ่นใหญ่นะครับอันนี้ก็จะเป็น เอ็ม สี่ นะครับ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง นะครับมี Artist Prophet นะครับ Cocktail Neon Deadpool แล้วก็ Leon Lack นะครับแล้วก็ Dog Whoop นั่นเองนะครับก็มีหลายรุ่นเหมือนเดิมนะครับผมคิดว่าปืนพวกนี้น่าจะเป็นปืนตบแต่ว่าไม่รู้ว่าปืนกลมันโหดหรือเปล่านะสำหรับเซิร์ฟดงดิบนะครับทุกคนใครที่เป็นพ่อค้าหรือว่าอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับนะประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับสำหรับของอัปเกรดนะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่กล่องสุ่มเลยสำหรับกล่องสุ่มนะครับก็จะเป็นกล่องโปรโมชั่นนั่นเองนะครับก็จะสุ่มตั้งแต่ ห้าสิบถึงห้าร้อย เนาะแล้วก็สำหรับดาร์ธเวเดอร์นะครับก็จะเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วก็สูงสุดจะเป็นลูกซองห้าร้อยเลยนะครับก็มีโอกาสออกเนาะทุกคนสำหรับกล่องเติมเงินนะครับกล่องสุ่มนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับรายละเอียดต่างๆนะเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะทุกคน let's go มาครับทุกคนเดี๋ยวเรามาเนียนกันก่อนนะ <laughs> ขอเล่นธรรมดากันก่อนมีคนจะตี้ผมไหมครับเฮีย โอ้โหเฮียทั้งหลายแหละตี้ผมหน่อยตี้ผมหน่อยเฮีย เฮียตี้หน่อยดิตี้หน่อยดิตี้ดิตี้ดิตี้หน่อยเฮ้ย เฮียตี้ผมไหม มันขายของในเซิร์ฟกันอย่างนี้เลยเหรอวะโหดว่ะ ตีหน่อยตีหน่อยตีหน่อยดิเฮ้ย ตีหน่อย ตีหน่อย
อะไรนะ
โอ้ไม่มีใครตีเลยแล้วข้างบนนัวด้วยเด็กทุกคน
โอนไปแล้วอ่ะ
ยากว่ะ
ตีนี่
ไปฝั่งนู้นดีกว่าถ้าไม่มีใครตี <coughs> ไม่มีแต่รุ่นใหญ่ไอชิบหาย นัวกันแล้วมันนัวกันแล้วมันนัวกันแล้ว เป็นห้าร้อยเราจะไหวหรือเปล่าเนี่ย โหดีดเป็นหางว่าวเลยกูนอนยิงได้ไหมเนี่ย เฮ้ยอย่ามาลูดกู โอ้มาปุ๊บมึงจะลูดกูเลยตีดิตีดิ มึงไปแก โอ้ มันยากอะอย่างเงี้ย เราไปทัวร์ข้างล่างดีกว่าทุกคน
รับรับสามร้อยครับรับสามร้อย
มีมีมีใครทั้งเพชร
มีสามสิบครับ
ลงมาลงอะ
เอากี่เซตอ่ะ เอากี่เซตลูกพี่
เอาเอา เอาเอาเอาแบบเหมาได้ป่ะห้าเซตอ่ะ
เอ่อผมมีสามอ่ะ
สามเท่าไหร่อ่ะ
เราขึ้นไปลุยกับเขาน่าจะไม่ไหวนะ
กลัวคอแซนมากลัวคอแซนมามึงอย่ามานะกูยิงมึงไอ้
สี่สิบ
อะ
เหี้ย
โอ้ย
เม็ดเดียวนะเม็ดเดียวนะไอ้สัตว์คอแซนมา
คอแซคืออะไรวะ ไปตึกนู้นดีกว่าทุกคน
สี่สิบลูกพี่
เดี๋ยวเราเข้าคอนเทนเนอร์แดง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เหมือนกูมาเดินเล่นอะตอนนี้
เอ้ยก่อนนะลูกพี่
ทำไมเสียงมึงคุ้นจังวะไอเวน
<coughs> ตัวละครผมมันโดดสูงนะครับทุกคน
ทำไมวะพี่
มันไม่ต้องถือมีดผมก็โดดสูงอะดูดิเนี่ยอะ
ไม่ไม่
ตัวนี้เป็นตัว แปดพัน
เดี๋ยวดิคุยอยู่
เช่าใช้ดอลลาร์เช่านะครับ
อ๋อ
ตึกนี้
เว้ยกลางตึกอยากโดนว่ะไอ้เหี้ยบันไดกลางอะอยากโดนว่ะ
โหนอนแล้ว
ที่ลูกทองทองอ่ะ
นอนแล้ว ตีผมไม่ได้เลยเหรอ
อ่ะเออ เลข
หนึ่งหนึ่งแปดห้า
พี่เนียนยิงไม่ได้ป่าวะ
อ่า
สามสาม
อ่าฮะ
สองห้าสองห้าเก้า
ต้องเข้าคอนเทนเนอร์วะ
สามสามห้าใช่ปะ
ถ้าเข้าไปกลัวไม่รอดเลยเซตห้าร้อยเรา
สามห้าใช่ปะเฮ้ย ข้างในดิ
แอดมินบอกว่าเล่นได้เต็มที่นะเอาจริงๆอ่ะ
ข้างในสองเลยพี่
ไม่ได้โอเคข้างในสองนะ
แอดมินบอกเล่นได้เต็มที่เลย
โอเคบายบาย
โหดูดิ
นายจีจีรายุ
มองเฮียแล้ววะนะ
ใช่ครับ
โอเคครับ
เฮียพ่อมึงอะอะไรเนี่ย
รอเข้าแป๊บ
เฮ้ยมึงใคร โอ้ย
เฮ้ยไม่มีเป่า
สวัสดีครับ
โอ้ยมึงใครเนี่ยไอ้เหี้ย
เป่าให้
ขอต่อด้วย
เอ้ย เอากูวัดเลยมา
ใช่ใช่
โอ้โหไม่ไหวอย่างนี้ไม่ไหวมันคือปืนอะไร
จริงดิเจ๊
โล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 
ปืนอะไร
มีสามร้อยเซตไอ้อีปืนมันเจ็บ
กองเหลือง
เจ็บได้ปะ หมดตัวสามร้อยอ่ะรับปะ
โดนดิเฮียอย่างเงี้ยมึงเล่นอย่างเงี้ยคือปืนอะไรอ่ะ
อ๋อนึกว่าแถมร้อยห้าสิบเซตหนึ่งอ๋อ
ไอดอนโนเลย
ไม่มีแล้วพี่หมดแล้ว
สามร้อยหาแลกหัวสาม
หมดครั้งแล้ว
โอ้ไม่มีมีดด้วยโอ้ไม่มี
ร้อย
เจอคมๆอะอยากเจอ
มีดด้วย
หมดครั้งแล้วพี่
มามาตีหน่อยดิ
คมๆอะ ตัว
ตีหน่อยดิทีมงาน
แล้วมึงเล่นอะไรหมดกัน
ตีหน่อยตีหน่อยเฮ้ย
หาเหือหัว
รอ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 
กูเล่นไม่ได้เนี่ย เข้าไปกูก็ตายดิตี้ตี้ มึงตี้กูสิ เออตี้ตี้ R U O K R O R O U K
ใต้ลงใต้ลงใต้ลง
ตี้กูไหมเนี่ย มันตี้กูหรือยังวะ น่าจะยังนะแต่ไปลุยอย่างนั้นไม่ไหวว่ะไอ้เหี้ยซองอะไรไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวเราค่อยเล่นเซตพันนะครับ <coughs> เนี่ยซองโอ้โหเย็ดแม่ ไม่น่ารอดว่ะถ้าอย่างเงี้ย เนี่ยตีดิตีดิ ตีกูสิ ไปลุยเนี่ย
กูโดนปืน
ไม่มีใครจะพากูลุยเลยเหรอ เซตห้าร้อยมีกันลืมเลยอะ เราต้องไปแล้ว ต้องหาที่ไปแล้วอะ อย่างนี้ไม่ไหวครับ อยู่อย่างนี้ไม่ได้เลยเราต้องไป <coughs> ไอ้เหี้ยอุตส่าห์เนียนไปแม่งยังตามกูมาเจออีกชิบหาย โหนี่ไงไอ้ซอง
คอมโบมันเก่งไง
ไอ้ซองเหลือง
คอมโบคอมจ่อย
มา
ตีมาหน่อยเสือ
ลุยเลยแล้วกันทุกคน
เดี๋ยวตี้ไอ้มาตี้ไปดิ
ไม่รู้ห้าร้อยจะเหลือห้าสิบหรือเปล่านะ
กูชาตินี้ไม่ได้เล่นหรอกไอ้เหี้ยรอ
สาม
เฮ้ย
เพื่อนมัน
สิบสาม
รอกัน
ไปเดียว
มานตี้ไปที่มาน
สิบสาม
สามไปเร็ว
กลัวโดนซองโดดยัดไว้เหี้ย
ไอ้เร็วเอาห้าร้อยมาเจ็ด
เหมือนที่มันทำกับกูเมื่อกี้นะ
มีที่ไหนขายหมดแล้ว
หายอย่างเดียวเลยแม่งแทนที่จะเก็บไปบ้าง
ยิงไหววะยิงไหววะ
จะขึ้นไปก็ไม่ได้ไง
ไอ้เหี้ยไม่ได้ปืนเหี้ยโทษ
ผู้ซองอะไรวะแรง
กูตีปืนแตกไอ้เหี้ยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ยังแตกไอ้สัตว์
อะไรแต่วะ
มาดูดิ
เนี่ย
กูจะยิงมันยังไงอ่ะ
ยากแหละ
เนี่ยครับ
ตัวนี้อะไรเนี่ยเฮ้ย
มึงเอามันดิเดี๋ยวกูรอช่วยไปมาเดี๋ยว
ซองได้ซองได้ซอง
พร้อมละ
ไม่ตายยังไงสุดท้าย
ไป
เหลือห้าร้อย
ห้าร้อยห้าร้อย
เอาโดนกูดิ โดนกูดิเฮ้ยเฮ้ย ว้าวซองสุ่มเวฟไป โดนกูลูดดิ
ไม่โดนตรงไหนวะ
โดนกูลูดดิ โดนกูลูดดิไอ้เหี้ยโดนกูลูด มาดิคอแซคอแซ ไหวปะล่ะ ไหวปะล่ะขอหนึ่งหนึ่งได้ปะล่ะโอ้ยเหี้ยมาลุมอ่ะลุมไม่เอาอ่ะลุมไม่เล่นอ่ะลุมไม่เล่นอ่ะ ลุมไม่เล่นอ่ะ อะเด
อาซี่ครับอาซี่ครับบ้าซี่ครับ
อะเด ไหวปะล่ะ อะเด อุ้ย แม่งโหด มาครับทุกคนไอ้เหี้ยเอ้ยเมื่อกี้โคตรเสียดาย
แต่ว่าจะแจ้งสามสิบบาท
ผมควักของรุ่นใหญ่แล้วเว้ยแต่แบบ ไอ้เหี้ยคือ
หาที่แล้วแบบเด้
กูลืมอัดคลิปไอ้เหี้ยคือคนในเซิร์ฟเนี่ยรู้นะใครที่มาดูคลิปนะคนในเซิร์ฟก็รู้กันอยู่แล้วนะครับตี้นั้นคือเฟี้ยว
อ่า เอสพี
ไอเสือใบกับไอ้นี่ ไอเสือใบกับ
เอสพีสองเจ็ดดิ
มารผจญจำชื่อได้เลยนะครับก็
ไม่มามาที่กูคนนับไปยัง
แม่ง โหโคตรมันอ่ะแม่งเสียดายเสียดายจริงๆทุกคนเสียดายผมเสียดายมาก
เอสพีหก
ช็อตเมื่อกี้นี้คือร้องทั้ง clan
เอส พีร้อยหกหก
นะครับเก็บทุกเม็ด ใครที่บอกว่าโหดไม่โหดเดี๋ยวได้รู้เลยไอ
หาที่ครับ ไอเอสพี
กระบองใหม่น่ะแม่งโหดสุดๆผมกล้าพูดเลยนะครับใครบอกว่าแม่งไม่โหดแม่งคือโหดสุด
หาที่ครับไอเอสพี หาที่ไอเอสพี
เฮ้ยใครเก็บซองกูได้วะ
ๆแต่ว่า <coughs> เราก็
ไอเอสพี
เล่นใหม่นะครับช็อตนี้ต้องได้เล่นใหม่ว่ะ ขอโทษจากใจเลย
โอ้ยเฮีย
ไอ้เหี้ย
ไอเอสพี
เฮียใครเก็บซองกูได้
ไอเอสพี
สามห้าบาทไปเลยดิ
ขอโทษจากใจเลยครับแม่ง
หาที่ครับหาที่
พลาดอ่ะพลาดจริงผมลืมกดอัดอ่ะเสียดายครับเสียดาย
นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไอเอสพีมึงเฮีย
เสียดายจริงเดี๋ยวเล่นห้าร้อยเอาไม่เป็นไร
นี่คุณนี่เก็บได้พี่
โอ้ยขึ้นไม่ได้ไอ้สัตว์
แต่ว่าขาแตกสามสิบบาท
ไปแล้ว
คนได้เร็วเก็บได้
เดี๋ยวเล่นเซตนี้ไปก่อนนะหลอกให้เขาตายใจ
หลังเขาหลังเขาหลังเขา
อุ้ย ปืนเหี้ยอะไรเนี่ย
เดี๋ยวยิงกันให้ตายดิ
ของเหี้ยอะไรซัดกูเนี่ย
หาที่ครับ
เฮ้ย เฮ้ยมันคือตี้ที่กูตี้ด้วยเมื่อกี้นี้ มันคือตี้ที่อุ้ย
หรือเพื่อนในห้องห้องนี้เพื่อน
โอ้
แป๊บนึงนะ เฮ้ยใช่ปะวะ
ไหนวะ
ไม่ใช่กระเป๋าไอ้นั่นมาวะกระเป๋า
นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เอ็ม วี พี ปะไม่น่าใช่นะ
มานี่
ไม่น่าใช่นะ
หาที่ครับหาที่หาที่
มาเดี๋ยว
พี่เลขสามเก้าไปยังพี่
ครับหาที่
โอ้ย
เลขสามเก้าไปยังฮัลโหลไอ้มัน
ได้ ไม่มีละไม่มีเราแล้วนายละ
ตายปะ
ไอ้เหี้ยแขนนี้ไม่มีเราไม่มีไม่มีเราแล้วนายละ
ชั้นสองชั้นสอง สองสอง ชั้นสองมึงอ่ะ
หาที่ครับ
โอ้ยไอ้เหี้ยเยอะ ไม่มีเราแล้วนายแล้วแบบเนี้ยไม่มีเราแล้วนาย
ใจเย็นไป
โอ้โหเย็ดแม่
เดี๋ยวดิ
โอ้โหเย็ดแม่ มันเอามีดไล่หวดก
อุ้ย
ไอ้เหี้ยมันห้า
ู
สวัสดีเพื่อน
แตกแล้ว
ก็นั่นแหละ
มาทุกคนเชื่อ
โดนห้าร้อยสองตัว
แต่ละองค์
โดนลุมไง
ผมได้
หายเลย
มันน่าจะไม่ใช่เซตกูนะอุ๊ย
ปืนสองพันนะ
พอมันจะตายมันก็ตายแบบเท่ๆเนี่ยพอมันจะอีกก็อีกหาย
ราคานั้นแหละเพราะมันหัวตัวหัวตัวมันห้าร้อย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ขนาด
หมอเราต้องไปว่ะต้องเนียนไปว่ะ
โอ้ยเฮียแยกก็
อย่างนี้ไม่ไหวครับ ต้องเนียนไป
ไอ้เหี้ยไม่ใช่มันไม่ใช่มันบางไอ้เหี้ยมันมันลุมโดนลุมกดเยอะมา
มัน
<coughs>
ก
ตัวเองเนี่ยโดนสองตัวเอง
ชิบหายแล้วมันทำไมมึงเห็นกูวะมึงเห็นกูตลอดเลยอ่ะ
ห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อยหาที่ครับหาที่ไอเสือใบมีตี้ว่าตี้ไปหน่อยดิ
เอาดีเอาดีเอาดีตีเพิ่มดีพี่มัน
ไอเอสพี
พี่มาพี่มาตี้เพิ่มดิ
เอ้ยไอไอมาตีดีไอ้ใครตีใครตีมาพี่ใครตีมาพี่
ไอเอสพี
ตีเลขหนึ่งมาเลขหนึ่งเลขหนึ่ง
โอ้ปืน
พี่มาพี่
เสือ
ปืนแม่ง
มาตีไป
ใบตี้หน่อย
ยิง
พี่มา
เสือใบ
ไม่ตรงนะ
ไปดิ
ต้องน่าจะต้องซูมอ่ะ
ใบ
พี่มาดิ
เสือใบตี้เต็มยัง
กูบอกว่าใครจะตีมากับพี่ไง
มันสองคนสองคนสองคนตีไป
เออ
โอ้มันไม่ตายไอ้เหี้ย
เลย
ไอเอสพีมึงตอบดิ ไอเอสพี
ใครได้เวียนวะน่ะเวียนใครได้
ใครได้วีเอสวะ
เกือบได้แล้วเสือใบเอ้ยเหี้ยมันบังกู
ไอ้เชี่ยกูกูกลัว
ใครได้
อุ้ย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 
เว้ยเหี้ยแม่งไอ้เหี้ยหามเล็กแม่งมาบังกูไอ้สัตว์แม่งขยับไม่ใช่หรอก
เฮ้ย ไม่คมเดี๋ยวไอ้สัตว์แต่ละองค์
ไม่ขยับได้แล้ว
พี่ไปพี่พาคนเดียวเหรอ
ได้พวกมึงเล่นโอเล่นคม
ไหนอะ
เดี๋ยวเราต้องหักกันซะหน่อยนะไอ้ตี้เนี้ย
ไหนวะ
โอ้โหไอ้เหี้ยมึงมากันอย่างนี้
ข้างหลัง
ตัวผมมันมันไม่ชินนะตัวผมอะทุกคน ตาหนึ่งโอ้
ของกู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 
มี Star Wars ดาร์ธเวเดอร์มี Star Wars ดาร์ธเวเดอร์
มาดิมาดิ
เอามาเดตามมา ตามมา
มันเล็กกูคนเดียวเลยนะไอ้เหี้ย
มาเด ตาย
เฮ้ยไหนเนี่ยไหนพวกกูตายหมดอ่ะ
ตายหนึ่ง มาเด
ให้มันตัวเดียวนะโหล
ตัวเดียวอะไรหลายตัวอยู่นะ
อุ้ย หลายตัวเหี้ยเลยกูมาคนเดียว
สามตัวสามตัวสามตัว
นี่ไงชั้นสามชั้นสามโหลชั้นสามเนี่ยชั้นสามเนี่ยของกูเนี่ยตัวเดียวเนี่ยชั้นสองแล้ว
เหี้ยอยู่ข้างหลังนี้
มึงมา ผมไม่ไหวทุกคน
ตายตายทุกเม็ดทุกดอกไอ้เหี้ยเม็ดที่อะไร
โอ้ยจะตายไอ้เหี้ยจะตาย
เฮ้ยตกไอ้เหี้ยมันไปบันไดแดงแล้วบันไดแดงแล้วบันไดแดงแล้ว
โอ้ยกูผิวจัดกูผิวจัด
มันกำลังจะขึ้นบันไดแดงอยู่
ดูชั้นสองชั้นสองฮัลโหลฮัลโหลชั้นสองฮัลโหลดูเลยชั้นสอง
อุ้ย
อะไรตามได้ตามฮัลโหลกูแต่
เฮ้ยมึงเจ็บไหมเนี่ย
โอ้
แม่งอึดจัดว่ะทุกคน
ตายป่ะตายป่ะ
ไม่จะเอากูให้ตาย
ตายเหรอ หมดป่ะ กูโดนเนี่ย
อุ้ยจะตายไอ้เหี้ยเกือบหลับไอ้เหี้ยเอ้ย
ให้ผมเข้าไป
โอ้คุย มันเล่นเชิงหนาใส่กูไอ้เหี้ย แม่งเล่นเชิงหนาใส่กู ตายหนึ่ง ไปเลยจ้า มันไม่ตามว่ะ
มันถึกจังวะ เฮ้ยใครใครใครเก็บเวฟได้อ่ะ
อยู่ครับ
ไม่รู้เขาพวกเขาหรือเปล่า
โอ้ไอ้เหี้ยนั่นจะตายอยู่แล้ว โอ้โหเย็ดแม่ง โดนเลย
เดี๋ยวมันไปลงทะเบียนเองแหละพี่
มาทุกคน ไอ้เหี้ยเอ้ย เมื่อกี้แตกพวกมันจนได้นะโคโคนัทต้องล้างแค้นนะครับงานนี้ โคโคนัทต้องล้างแค้นของแบบนี้ บอกแค่นั้นแหละ ล้างแค้นพวกมึงแน่ ผมได้รู้จักกูแน่
ฟันดิฟันดิ เอาดิ เอาประธานนี่ประธานนี่ประธานนี่ข้างหลังอ่ะ เฮ้ยเอ้าเฮ้ยอะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ
ระวัง ระวัง
อะไรอ่ะ
สมายิงสมายิงไกล
ใส่ตะไม้ยิงไกลๆเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวนะมึงเอามีดนะมาจากไหนอ่ะไอ้เหี้ย
สอง x สอง x สอง x สอง
เย็ดแม่
x สอง x
ทีเดียวแตกเลยสัตว์
โคตรแรงโคตรยากหรือเปล่านะ
แหกปาก
ปวดยาก
แหกปากก่อนแหกตาก็อย่างนี้เนี่ย
เอ้ยไม่โดน
แตกจัด
กูบอกแล้วแม่งแรงจริงทุกคน
กูโดนพันยิงกูโดนสองพันยิง
ไอ้เหี้ย
นี่แหละเห็นไหมรู้ไหมทำไมที่พวกมึงมันหน้าตาก็อย่างนี้
แอดมินแอดมินรับจบนะคลิปนี้คลิปนี้แอดมินรับจบนะ
คนเก็บมันมียิงไก่ไอ้สามมันยิงแบบพวกไม่มีของแบบพวก
พี่อยู่ไหน
ไอ้เหี้ยกูเลิกติดตามแล้วไอ้สัส
เฮ้ยตอนที่ยิงคนอื่นพวกมึงไม่พูดอย่างนี้อ่ะ ตอนที่ยิงคนอื่นพวกมึงไม่พูดอย่างนี้อ่ะ ดีดไหลด้วยแอดมินต้องรับผิดชอบนะงานเนี้ย
ไหวยันรั่วเลย
กดไลค์
แม่งกูไลค์สองทีเลย
กูกดติดตามสองทีนะอยู่อ่ะ
โอ้ย
ก่อนปิดคลิปก็อย่าลืมกดไลค์
นี่ไง
ช่องกันด้วยนะครับ
โอ้โห แอดมินรับจบนะต้องโทษแอดมินนะเนี่ยคลิปเนี้ยทุกคนไม่เกี่ยวเลยตอนแรกเราตี้กันอ่ะเราตี้กันเราไม่พูดแบบนี้อ่ะพอเราโดนเองเราจะดิสเลยอ่ะ ไอพวกที่มันเสียของอ่ะทุกคนเข้าใจปะมันมีพวกที่เสียของด้วยนะแบบ ของใหญ่อ่ะพวกเซตพงเซตพันอย่างเงี้ย <coughs> มันมีนะ
ว่ามันใส่เป็นแสนแน่เลย
กูยิ่งกว่าแสนอ่ะ
มันใส่เป็นแสนตัว
ไม่น่าใช่หรอก
ไม่ได้ใส่อ่ะ
กูยิ่งกว่าแสน
ว่าใช่
เออเซตแสน
ใส่เส้นแสนเลย
ไม่เคยใส่อะไรใส่แล้ว
เป็นโกคูอ่ะ
อุ้ยใช่ธรรมะ
ก็มีแต่สองเอ็ก
ตาย
ใช่หรอที่ใส่
สองเอ็กหรือเนปะไม่รู้
สองเอ็ก
สองเอ็กไอ้ควาย
ไอ้เหี้ย
เนเคยเล่นครั้งหนึ่งครับตอนตอนนอนแรกๆ
เนเท่ากันครับเนไม่เคยเอาเปรียบคนครับผม
ครับ
ไว้ก่อนเลย
โอ้ยโคตรแรง
โอเคประมาณนี้แล้วกันโดนด่าเยอะแล้วว่ะไม่เอาแล้วแอดมินนะ
กำลังเล่นหนุกเลยเนี่ย
ไอ้ไอ้แก๊งนี้มันแก๊งที่ตีกับกูตอนแรกไอ้เหี้ยกูไปแล้วกูไปแล้วไม่โดนด่าไอ้
ขายไปเลยสามสิบนะครับ
Forget what they doing, keep on.